ครับวันนี้มารีวิวนะครับ พ่นน้ำหมักนะครับ ใช้3ฝานะครับ ตามสูตรเลยต่อน้ำ1ถังถัง18ลิตร20ลิตรก็ได้ครับ2 3นะครับ3ฝานะครับ ต่อน้ำ1ถังนะครับ แล้วก็เติมน้ำอันนี้น้ำเราเตรียมไว้ใช้ไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ กี่ร้อยต้นไม่รู้600 700ต้นก็ใช้ประมาณ4ถังบ่ลุงศิลป์4ถัง ก็ทั่วแล้วครับ มันอยู่ตัวแล้วเราก็ไม่ได้พ่นทั่วลำต้นนะครับ พ่นแค่ป้องกัน หน้ายางตายนึ่งนะครับ ต้นยางที่หน้าตายแล้วก็ ยังไม่ได้เปิดกรีดนะครับ หาถ้วยไม่ได้ ยังไม่ขี้เกียจหาถ้วย ก็ผิดไปตามภาษานั่นนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับยางเราจากยางสภาพที่ แทบจะโค่นทิ้งนะครับ กลับมากรีดได้นี่ก็อัศจรรย์แล้วนะครับ เพิ่งมาได้ เกือบครึ่งแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวก็จะพ่นนะครับ ถังใหม่เนาะ ถังไม่ค่อยทนเลยครับ FC เลยเนี่ย ลองยี่ห้อนี้ดูอาจจะทนก็ได้ ถังก่อนเนี่ยได้ฤดูกาลเดียว ก็เปลี่ยนแต่อย่างว่าได้ฤดูกาลหนึ่ง ก็ดีแล้วแหละเนาะถังราคาถูกๆเอง600-700เอง ก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าให้ดีนี่ ก็เนาะลองดูยี่ห้อนี้มันจะดีไหม แต่ดูแล้วอ่ะยี่ห้อก่อนหน้านี้ได้แค่ เท่าไหร่ ฤดูกาลหนึ่งคือปีหนึ่งนั่นแหละ ต้นนี้พ่นยังต้นนี้พ่นแล้วโอ้ต้นนี้ได้เยอะนะนี่ สีมีดครับ ต้นใหญ่นะมันก็จะได้เยอะหน่อยนะ เริ่มพ่นเดี๋ยวดูสภาพยางแล้วกันเนาะจากที่ คือ ยางไม่เป็นสภาพนะครับ ยางสีมีดนะครับ ดู ผมจะเน้นให้ดูสภาพแล้วกันเนาะ ดูดิ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้วย 1.5 ลิตรนะครับ นะฮะ สภาพยางที่ต้องโค่นนะครับ โดยเฉพาะต้นใหญ่ๆเนี่ย ยักษ์ใหญ่นี่ครับถ้ามันยางหน้าตายแล้วก็ มันก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ต้นนี้ใหญ่มาก แต่ดูสภาพนี่นะครับ สภาพไม่มีชิ้นดีนะครับ วันนี้วันที่26นะครับ26 ตุลา 2568นะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยผิวเปลือกเขาข้างในนะครับจะมีออร่านะครับแดง เขาจะอ้วนไวนะครับเวลาเราพ่น น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไม่ต้องตามไปก็ได้นะครับดูระยะเนี้ย พ่นอย่างนี้ครับพ่นง่ายๆ หนักหนัก <laughs> อาศัยพริกเอา หนักหนัก เดี๋ยวนี้ประมาณ 4-5 มีดแล้วไม่เกิน6 มีดก็ไปขายนะวันนี้วันอาทิตย์ก็ ยังไม่ได้ไปขายน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับได้ไปขาย กรีดอีกมีดหนึ่ง ก็คงไปขายแล้ว ล้มล้มล้ม แต่ให้ดูสภาพแล้วกันมันเป็นยางสอยนะครับ FC ยางสอยก็คือยางข้างล่างไม่มีน้ำแล้วเราสอยข้างบนสังเกตไหมรอยมีดคนกรีดคนก่อน รอยมีดนะครับ เวลาเราพ่นดินหมักไปเห็นไหมรอยขาวๆนะฮะตรงลำต้นนะเห็นไหม ขาวๆอันนั้นคือทาดินหมักก่อนหน้านี้นะครับ อาทิตย์ก่อนนะครับทาดินหมักสลับอาทิตย์นะครับ สลับอาทิตย์กัน อาทิตย์นี้ทาดินหมักอาทิตย์หน้าพ่นน้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นครับ หน้าแล้งกรีดได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราทาดินหมักไปแล้วเนี่ย มันเหมือนแป้งเคลือบนะครับ มันก็จะแห้งอยู่อย่างนั้นฝนมันก็ไม่ชะล้างครับไม่ใช่หน้าฝน เวลาเราพ่นน้ำหมักไปนะครับมันก็จะดูดซึมนะครับ ดูดซึมตัวดินหมักเข้าไปอีกนะครับกลายเป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับไม่ใช่ปุ๋ยนะครับจะเปรียบเทียบนะครับกลายเหมือนถ้าเปรียบเทียบอาหารคนก็เป็นวิตามินรวมเป็นนมเปรี้ยวแหละครับ ดูสภาพยางฮะ ยางสอยนะครับยางสภาพนี้นะ ก่อนหน้านี้มันหาน้ำยากก็ต้องไปสอยข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็กรีดตามเปลือกบางๆเนี่ยนะครับ เปลือกบางมากนะครับผมให้ดูเปลือกนะครับเห็นไหม นี่นะ เปลือกมันบางมาก ตรงนี้แล้วกันเนาะ เนี่ย มีออร่านะครับเวลา ใช้น้ำหมักสูตร2ของจานต้นไปเนี่ย จะมีออร่าครับ เปลือกมันจะบางมากเลยดูผมเทียบกับนิ้วมือผมเห็นไหม มันเป็นเปลือกซ้ำสองนะครับ ปกติมันไม่ค่อยมีน้ำยางไม่ได้น้ำยางขนาดนี้หรอกครับนี่2โป๊ะ ดูอันนี้ก็ เนื้อไม้นะครับเนี่ย <laughs> ดูเป็นยางสอยนะครับต้นใหญ่มากครับตัวเนี้ย ช่างศิลป์ก็กรีด บ้างไม่กรีดบ้างนะครับภารกิจเยอะ นี่นะครับ แต่ช่วงหน้าเริ่มเข้าหน้าหนาวก็ต้องกรีดตลอดโอ้ดูต้นนี้ ต้นนี้คือเป็น ยางหน้าตายเลเวล สูงสุดก็คือมันสร้างเปลือกใหม่นะครับ ดู ดูนะฮะ เลเวลที่ ยากจะแก้ไข แต่น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นรักษาได้ครับดู เกือบเต็มถ้วยแล้วนะครับเนี่ย ผมให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะสะอาดมากเวลาเราเขาเปลือกเขาร่อนนะครับพ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นไปก็ มันก็จะ นี่แหละครับเปลือกใหม่สร้างไว้มาก แล้วก็จะดันเปลือกเก่าออกมานะครับนะ นี่แข็งมากเลย นี่ ยังไม่ออกตัวนี้ นี่พ่นไปเรื่อยๆถังเดียวได้เยอะครับ ถังหนึ่งก็ร่วม200ต้นน่ะพ่นอย่างเงี้ย200กว่าต้น พ่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมให้ดูสภาพยางกันเนาะ สภาพยางแย่ๆแต่ทำไมมีน้ำยางได้นะครับ เป็นยางสอยนะครับดู แต่ละต้นนะ <laughs> แล้วเปลือกบางด้วยนะครับ ตรงที่กรีดจะเป็นจุดที่เปลือกบางมากครับมันก็มีบาดบ้างนะครับ เห็นใจอยู่ครับแต่มันต้องกรีด เป็นเปลือกซ้ำสองซ้ำสามนะครับ เปลือกที่สร้างมาไม่ถึง 2-3 ปีอ่ะ3 ปีเอา เนี่ยบางๆเนี่ยแต่เราต้องกรีดเอา เพราะเรามีตัวช่วยอย่างน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นมันก็ ยังไงล่ะก็ช่วยได้ครับ เพิ่มท่อน้ำยางเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ พ่นน้ำหมักทาดินหมักเพิ่มท่อน้ำยางแล้วก็สร้างเนื้อไม้ได้ไวสังเกตว่ามันจะอ้วนๆนะฮะ จุดตรงที่เป็นแผลเนี่ยจะอ้วน ตรงแผลบาดอ่ะอ้วนมากนะฮะ เนี่ยตรงตะปุ่มตะป่ำเนี่ย มันก็จะปิดนะครับแล้วก็จะอ้วน เดี๋ยวเราก็จะหากรีด จุดที่มัน บางๆไปนี่แหละพ่นมันก็จะดูเปียกๆนะครับ พ่นน้ำหมัก สูตร2ของอาจารย์ต้นนะครับ แล้วก็ ที่มันดัน สร้างเนื้อไม้ใหม่ มาเนี่ยเปลือกข้างในมันจะแดงครับมีออร่านะครับเหมือนคนนะครับหน้าแดงก็มีแรงนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายเท่านี้นะครับรักษายางหน้าตายด้วยน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะครับขอบคุณครับ